ขั้นตอนการฝากเงินเข้าเทรดกับโบรกเกอร์ EBC ครับ อันดับแรกครับ เมื่อเรามีการเปิดบัญชีเทรด เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามานะครับล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ ebc.com ครับ หลังจากนั้นครับให้ดูสังเกตตรงแถบซ้ายมือครับจะมีคำว่า Fund ตรงนี้อยู่ครับ ให้เรากดมาแล้วก็เลือกคำว่า Deposit ครับ หลังจากนั้นครับให้เลือกคำว่า Fund Pay ตรงนี้นะครับจะมีตัวอักษรอัสัญลักษณ์ของสกุลเงินไทยบาทตรงนี้ครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยระบบมันจะเด้งมาหน้านี้ครับ ให้เราเลือก เอ็ม ที โฟร์ ที่เราต้องการจะฝากเงินเข้านั่นเองครับ พอเราเลือก เอ็ม ที โฟร์ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะให้เรามาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการฝาก หลังจากนั้นครับให้เรากด confirm payment ตรงนี้ครับ พอเรากด confirm payment เสร็จแล้วเนี่ยนะครับระบบมันก็จะเด้งขึ้นเป็นหน้า คิว อาร์ code นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอาแอปธนาคารนะครับมาสแกนจ่ายได้เลยครับ ซึ่ง คิว อาร์ code จะมีอายุอยู่ ห้า นาทีครับ พอเรากดสแกนจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยครับระบบมันจะเด้งขึ้นเป็น pop up แบบนี้นะครับบอกว่าเป็นอ่า success นะครับเป็นการฝากเงินสำเร็จและเรียบร้อยครับ ให้เรากดดูคำว่า view order ครับเพื่อเป็นการมาดูรายการหรือว่า transaction นะครับรออ่าการตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยพอเรากดสแกนฝากแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าทันทีเลยนะครับ พอสถานะขึ้นเป็นจุดสีเขียวแบบนี้ หมายถึงว่าเงินของเราเข้าบัญชีแล้วนะครับ เราก็กลับเข้ามาเช็คที่หน้า home ของเรานะครับ เราก็จะเห็นยอดเงินเข้ามาใน เอ็ม ที โฟร์ ของเราแล้วครับ